สมาชิกฌกสอสมพ้นสมาชิกภาพสองร้อยแปดสิบสี่ราย ชุดที่ เก้าทับหกสี่ สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับวันนี้หมอชาติมาแจ้งข่าวนะครับเอกสารฉบับนี้มีด้วยกันหกหน้านะครับ เป็นรายชื่อสมาชิกฌกสอสมที่พ้นสภาพ สองร้อยแปดสิบสี่ราย ชุดที่ เก้าทับหกสี่ แล้วนะครับพ้นสภาพ เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ลำดับตั้งแต่ สี่พันหกร้อยสามสิบสี่ ถึง สี่พันเก้าร้อยสิบเจ็ด นะครับรวมแล้ว สองร้อยแปดสิบสี่ ราย นะครับชุดที่ เก้าทับหกสี่ แล้วนะครับพ้นสมาชิกภาพเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงขอแจ้งอสสอสมทุกท่านทราบนะครับ ฌกสอสมนะครับ เป็นสวัสดิการของอสมอย่างแท้จริงเลยนะครับดังนั้น ขอให้พี่น้องช่วยประคับประคองและก็อย่าให้เกิดการพ้นสมาชิกภาพนะครับเพราะท่านจะไม่ได้รับสิทธิสวัสดิการจากฌกสอสมนะครับ ก็ฝากดูแลกันด้วยนะครับพี่น้องครับ เอกสารหกหน้า รายชื่ออสมสองร้อยแปดสิบสี่รายที่พ้นสภาพ ท่านสามารถ ดาวน์โหลดจากลิงก์ที่หมอชาติวางไว้ใต้คลิปนะครับและก็อยู่ในคอมเมนต์ที่หนึ่งได้เลยนะครับ ดาวน์โหลดมาแล้วก็มาดูรายชื่อนะครับว่าจังหวัดของท่านมีรายชื่อเพื่อนอสมหรือไม่ นะครับ ไล่ลำดับตั้งแต่จังหวัดกระบี่ ถึงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเรียงตามตัวอักษร ลำดับที่ สี่พันหกร้อยสามสิบสี่ ถึง สี่พันเก้าร้อยสิบเจ็ด สองร้อยแปดสิบสี่ รายนะครับ แล้วก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่า ทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสม หมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ